สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ NT Cafe ค่ะ พวกเราพร้อมเสิร์ฟเรื่องราวดีๆ ที่น่าภาคภูมิใจให้กับเพื่อนพนักงาน NT แล้วค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพาเพื่อนพนักงานทุกท่านนะคะ มาทำความรู้จักกับกลุ่มบริการดิจิทัล ใน อี พี นี้ค่ะ เราจะพาไปรู้จักกับธุรกิจคลาวด์และ Big Data วันนี้ได้รับเกียรติจากพี่ปุ้ยคุณยุทธศาสตร์นิธิไพจิตรผู้จัดการฝ่ายธุรกิจคลาวด์และ Big Data ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่ปุ้ยนะคะ
อ๋อได้เลยครับ
ค่ะก็วันนี้ค่ะอยากให้พี่ปุ้ยค่ะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าธุรกิจ Cloud และ Big Data ค่ะว่ามันคืออะไรแล้วก็ของ NT อะค่ะเรามีบริการอะไรบ้างค่ะ
ครับก็ในส่วนของ NT จริงๆอ่าปัจจุบันเนี่ยอ่าธุรกิจ Cloud และ Big Data เนี่ยก็ถือว่าเป็นบริการที่หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยจะมาใช้งานกันเยอะมากนะครับเพราะว่าจริงๆด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันอ่าเราเข้าก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอลนะครับทำทำให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยจำเป็นต้องใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับใช้บริการอินเทอร์เน็ตแล้วก็รวมถึงเทคโนโลยีดิจิตอลพวก
ค่ะ
Big Data แล้วก็ เอ ไอ อันอันนี้ก็จริงๆต้องบอกว่า NT เราเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ อันนี้ก็เรียกว่า
ค่ะ
สิบ ปีแล้วนะครับที่เราให้บริการตรงนี้มานะครับสิ่งที่เราทำก็คือเราเข้าไปช่วยหน่วยงานนะครับย้ายระบบงานนะครับต่างๆที่เขามีเนี่ยมาขึ้นบนคลาวด์เพราะว่าระบบคลาวด์เนี่ยมันจะช่วยให้การใช้งานเนี่ยสามารถทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องระบบไม่ล่มนะครับอันนี้เราก็หลักๆเราก็ไปช่วยหน่วยงานทำเรื่องพวกนี้รวมถึงเรื่องของการทำบูรณาการข้อมูลนะครับเพื่อให้การใช้งานข้อมูลได้อย่างปลอดภัยแล้วก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ต่อยอดต่างๆได้แล้วก็ยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยเรามีเรื่องของ
ค่ะ
เอ ไอ นะครับเทคโนโลยีเรื่อง เอ ไอ เข้ามาซึ่งหน่วยงานเองก็จำเป็นที่ต้องทำเรื่องของทำ
ค่ะ
transform ของหน่วยงานนะครับเอาเรื่องของดิจิตอลเอาเรื่องของ เอ ไอ เข้ามาใช้งานนะครับซึ่งอันนี้ก็จริงๆต้องบอกว่าปัจจุบัน NT เราเองก็ยังได้เป็นผู้ให้บริการข่าวกลางภาครัฐนะครับเราทำงานร่วมกับทางกระทรวงดิจิทัลนะครับในการให้บริการหน่วยงานภาครัฐต่างๆเนี่ยมาใช้งานคลาวด์ของของ NT นะครับ
ค่ะด้วยรูปแบบธุรกิจค่ะที่มีการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้นะคะมีผลต่อการบริหารจัดการภายในหน่วยงานไหมคะโดยเฉพาะด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบุคลากรค่ะ
ครับก็จริงๆก็ต้องเรียนว่าจริงๆ NT เราเองเนี่ยเป็นองค์กรด้านโทรคมเนาะเราจะมี engineer ที่เชี่ยวชาญด้าน telecom ด้าน network อะไรต่างๆนะครับซึ่งบริการดิจิตอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นบริการใหม่ๆนะครับซึ่งเราจำเป็นต้องหาคนรุ่นใหม่ๆนะครับที่สามารถเข้าใจเรื่องของบริการนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของ
ค่ะ
mindset นะครับเรื่องของ
ค่ะ
talent นะครับความเชี่ยวชาญต่างๆเรื่อง mindset ที่เรา เน้นเวลาเราคัดคนเข้ามาเนี่ยเราต้องดูว่าต้องเป็นคนที่มี mindset ดีกับลูกค้านะครับ เป็นลักษณะ customer mind นะครับ ก็คือมี service mind
ค่ะ
คือใน service mind เนี่ยก็จะเป็นทั้งในเรื่องของ ไม่ว่ากับเพื่อนร่วมงานนะครับ กับลูกค้าหรือว่ากับทุกๆคนที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
อันนี้ก็คือเราคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าการที่จะทำเรื่องของงานให้สำเร็จได้เนี่ยต้องอาศัยบุคลากรเป็นหัวใจ เพราะฉะนั้นเองฝั่งของทางบดเองเราก็จะเน้นเรื่องของบุคลากรนะครับ ให้เราต้องสร้างเขาให้สามารถที่จะทำงานให้กับลูกค้าได้นะครับ
ค่ะก็บุคลากรนะคะถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จของหน่วยงานค่ะต้องขอวันนี้นะคะต้องขออนุญาตพี่ปุ้ยนะคะพูดคุยกับทีม Panda ผู้ชนะเลิศจากโครงการ NT Data Analytics Hackathon สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของบดค่ะ
ครับ ก็ยินดีครับ น้องๆน่าจะพร้อมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสัมภาษณ์น้องๆได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะแล้ววันนี้ค่ะก่อนจากกันไปนะคะอยากให้พี่ปุ้ยค่ะฝากอะไรถึงเพื่อนพนักงานชาว เอ็น ที ที่กำลังรับชมรายการอยู่ค่ะ
ครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับมั่นใจใน เอ็น ที แล้วก็ภูมิใจในความเป็น เอ็น ที นะครับ เราเป็น National Telecom นะครับ ก็เป็นองค์กรแห่งชาติ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำก็คือช่วยให้เอา เอ็น ที เนี่ยเป็นหนึ่งในกลไกที่จะช่วยทำให้ประเทศเราเนี่ยพัฒนาไปได้ เอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วย ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าเอกชนนะครับ รวมจนถึงในองค์กรของเราเองนะครับ ถ้าเรามาช่วยๆกันเนี่ยผมเชื่อว่าเราสามารถทำได้ครับ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณพี่ปุ้ยมากนะคะขอบคุณมากเลยค่ะและช่วงหน้าค่ะขอส่งต่อให้กับพิธีกรหนุ่มหล่อนะคะซึ่งเป็นพิธีกรรับเชิญของช่อง
ครับ
NT Cafe ของเราค่ะเขาจะพาเราไปพบกับทีม Panda ผู้ชนะเลิศจากโครงการ NT Data Analytics Hackathon สองพันยี่สิบสี่ พบกับเขาได้เลยในช่วงหน้าค่ะ
สวัสดีครับ ผมพีณัฐสรันเอกสพังรับหน้าที่เป็นพิธีกรรับเชิญในวันนี้ครับ และวันนี้ผมจะพาไปรู้จักและก็พูดคุยกับทีม Panda ครับ ซึ่งเป็นผู้ชนะจากโครงการ NT Data Analytics Hackathon สองพันยี่สิบสี่ ครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาองค์กรของเราต่อไป ไปรู้จักกับพวกเขากันเลยครับ สวัสดีทุกคนจากทีม Panda ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่ได้รางวัลชนะเลิศมานะครับ แล้วก็ทุกคนเก่งมากนะครับ ต้องถามก่อนว่าทำไมถึงชื่อทีมว่า Panda ครับ
ชื่อทีม Panda ของเราเนี่ยครับมาจากชื่อเล่นตัวหนังสือภาษาอังกฤษตัวแรกของทุกคนนะครับ โดยสมาชิกของทีมมีดังนี้ครับ
ค่ะ ตัว P ค่ะ แพรค่ะ
ครับ ตัว A ครับอาร์มครับ
N แนทค่ะ
ตัว D เดียวครับ
ตัว A ออฟค่ะ รวมพวกเราทุกคนเป็น Panda ค่ะ
ตอนแรกผมเข้าใจผิดนะครับ คิดว่า Panda นี่เกิดจากทุกคนทำงานหนักจนไม่ได้นอนและใต้ตาคล้ำนะครับ
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะ โอเค แล้วก็อยากจะทราบว่าเพราะอะไรถึงได้สนใจเข้าร่วมโครงการนี้ครับ
อ๋อครับ ก็ในช่วงแรกเลยนะครับ เราก็ได้รับข่าวมาจากสถาบันวิชาการนะครับ ว่าจะมีการจัดโครงการดีๆ แบบนี้นะครับผม ทางทีมเราก็รู้สึกสนใจนะครับ เพราะว่าตัวผลงานที่ออกมาเนี่ยสามารถที่จะนำกลับออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ เพิ่มมูลค่าให้กับบริการ เอ็น ที ได้นะครับผม ประกอบกับทางทีมเราเนี่ยพอที่จะมีพื้นฐานทางด้านวิเคราะห์ข้อมูลอยู่แล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกลงแข่งขันรายการนี้นะครับ และอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือว่าเราเนี่ยทราบโจทย์มาก่อนครับว่า โครงการนี้เขาจะมีการเพิ่มมูลค่าให้กับบริการ เอ็น ที Broadband นะครับผมซึ่งทางเราเนี่ยก็ไปศึกษาข้อมูลมาพบว่าตัวบริการ เอ็น ที Broadband เนี่ยถือว่าเป็นรายได้หลักของ เอ็น ที เลยนะครับ เราก็ทำให้มีความรู้สึกที่อยากจะ challenge แล้วก็อยากจะให้บริการดีๆ แบบนี้อยู่คู่กับ เอ็น ที ต่อไปครับ
ก็ขอเสริมจากน้องเดียวนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเราอยากจะ challenge ให้กับเออของ เอ็น ที ด้วย แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับ เอ็น ที Broadband ด้วยค่ะ เราก็เลยอยากจะนำข้อมูลลูกค้าค่ะที่มีอยู่ ซึ่งอันนี้จะได้ชุดข้อมูลเดียวกันทั้งโครงการนะคะ เอามาลองหา Insight นะคะ โดยที่เราผลิตผลงานออกมาค่ะ เป็น สอง รูปแบบร่วมกับการใช้พวกเทคโนโลยี Big Data มาเป็นส่วนด้วยนะคะ โดยที่จะได้ออกมาเป็นตัว Interactive Dashboard ที่ผู้บริหารค่ะ สามารถเข้ามาดูได้ แล้วก็เห็นข้อมูล Insight หรือ Pattern ที่ในหน้าเดียวเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ คือเราอยากจะทำตัวโมเดล Machine Learning ค่ะ โดยสร้างออกมาเป็นในลักษณะโปรแกรมป้องกันการสูญเสียลูกค้าค่ะ โดยมีการนำ เอ ไอ เข้ามาร่วมด้วยค่ะ แล้วก็ทำผลลัพธ์ออกมาค่ะ ให้เป็นรูปแบบในของเว็บแอปพลิเคชันค่ะ เพื่อที่จะสามารถใช้งานได้ง่ายค่ะนำไปใช้งานได้จริงค่ะ โดยที่เราคาดว่าเราอยากจะนำไป deploy ไว้ค่ะ ที่ศูนย์บริการ call center นะคะ อะไรอย่างนี้ค่ะ เป็นต้นค่ะ
เมื่อเมื่อสักครู่นี้พูดถึงโจทย์ที่ได้รับนะครับ อยากจะทราบว่าตอนแรกที่มีการเข้าแข่งขันนะครับ เขาให้โจทย์มายังไงบ้างครับเท่ากันหมดเลยทุกทีมไหมหรือว่ายังไงดีครับใครมีใครจะให้คำตอบ
ครับโจทย์ที่ได้รับทุกทีมเนี่ยจะได้รับเหมือนกันหมด ชุดข้อมูลเป็นชุดข้อมูลชุดเดียวกันด้วยนะครับผม ทีนี้ผลการตัดสินก็คือว่าใครที่จะทำชุดข้อมูลที่เหมือนกันทุกทีมเนี่ยให้โดดเด่นมากที่สุดครับ
เก่งมากเลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยงานน่าจะยุ่งและก็จะเยอะมากนะครับ มีการเตรียมตัวกันยังไง มีการแบ่งหน้าที่กันยังไงในในโครงการนี้ครับ
ครับในตัวโครงการนี้นะครับทางกลุ่มเราก็แบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม หน้าที่หลักด้วยกันนะครับ หน้าที่แรกคือ Developer หรือว่าผู้พัฒนานะครับผมก็จะรับหน้าที่โดยทางพี่แพรและพี่อาร์มนะครับผมโดย Developer เนี่ยเขาจะรับหน้าที่ในการทำโมเดล Machine Learning นะครับผมซึ่งตัวโมเดลที่เราได้พัฒนาขึ้นเนี่ยก็คือเป็นโมเดลสำหรับการทำนายว่าลูกค้า เอ็น ที Broadband นะครับมีแนวโน้มที่จะยกเลิกบริการหรือไม่นะครับและอีกหน้าที่หนึ่งก็คือการทำเว็บแอปพลิเคชันนะครับเพื่อที่จะเรียกดูข้อมูลผลการทำนายเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ เอ็น ที นะครับผม หน้าที่ที่สองนะครับก็คือนักวิเคราะห์ข้อมูลหรือว่า Data Analyst นะครับก็คือจะรับบทบาทโดยทางพี่ออฟและพี่แนทนะครับ ทำตัวรายงานสำหรับผู้บริหารนะครับหรือว่าเราเรียกกันติดปากคำว่า Dashboard โดยผลงานของทีมเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสาม Dashboard นะครับคือตัวแรกคือภาพรวมบริการ Dashboard ที่สองคือสถิติเหตุเสียและ Dashboard ที่สามคือสถิติโปรโมชั่นของ NT Broadband นะครับส่วนบทบาทสุดท้ายก็คือผมนะครับรับตำแหน่งเป็น Product Owner จะดูภาพรวมของโครงการแล้วก็อำนวยความสะดวกทีมรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมในการทำ Presentation วัน Pitching วันสุดท้ายครับ
ครับสำหรับการเตรียมตัวของกลุ่มเรานะครับกลุ่มเราก็จะใช้เวลาหลังเลิกงานประมาณวันละไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับในการค้นหาความรู้เพิ่มเติมจากพวกบทความด้าน Data Analytics จากพวก Facebook Fanpage ต่างๆนะครับรวมไปถึงกลุ่มเรายังมีการฝึกฝนวิเคราะห์ข้อมูลจากชุดข้อมูลเปิดนะครับเพื่อให้ได้พวกไอเดียแนวคิดต่างๆนะครับเพื่อมาเป็น แนวทางในการ สร้างผลงานในงาน NT Hackathon ด้วยนะครับแล้วก็ในทุกๆสัปดาห์เนี่ยกลุ่มเราก็จะมีการนัดประชุมนะครับเพื่อสรุปไอเดียความรู้หรือว่าเทคนิคที่แต่ละคนได้เรียนรู้มานะครับตรงนี้เราก็จะเอาไปใช้ต่อในงาน NT Hackathon ทีครับ
อืม และในมุมมองของทีมเองครับ คิดว่าอะไรทำให้เราชนะในครั้งนี้ครับ
ที่นายคิดไว้คือทีมเรามีความแปลกใหม่จากทีมอื่นค่ะ เรามีการนำนวัตกรรมใหม่ๆมาประยุกต์ใช้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือทีมเราสามารถนำเสนอเรื่องราวของผลงานได้ชัดเจนค่ะ ทั้งในมุมของภาพรวมของบริการ โปรโมชั่นของบริการ แล้วก็การแจ้งเหตุเสียค่ะ เช่นเราจะสิ่งที่เราพบนะคะ เราจะพบว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีแรกเนี่ยลูกค้าจะยกเลิกบริการค่ะ แล้วก็ในช่วงเดือนพฤษภาถึงสิงหาคมเนี่ยจะมีการแจ้งเหตุเสียที่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งทางทีมเราก็คาดการณ์ว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับฤดูฝนหรือเปล่า ที่มีการทำให้ไฟฟ้าขัดข้องหรือว่าทำให้สายขาดค่ะ ทีมเราก็เลยสนใจที่จะเอาเรื่องนี้มาทำเป็นพัฒนาเป็นโปรแกรมหรือว่าโมเดลต่างๆ เพื่อเอามาทำนายว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดการยกเลิกบริการเท่าไหร่ แล้วก็ทางทีมเราได้ทำการนำเสนอโปรโมชั่นที่น่าสนใจให้กับทางทางลูกค้าค่ะ
ก็ขอเพิ่มเติมจากแนทนะคะ ด้วยข้อจำกัดทางด้านเวลาเนี่ยเราก็มีการ scope งานเนี่ยให้เหมาะสมกับโจทย์ที่เราได้รับ แต่ว่าก็ยังครอบคลุมถึงสิ่งที่เราวางแผนกันไว้อยู่ด้วย รวมถึงเราก็มีการตั้งเป้าหมายเนี่ยให้เป็น Quick Win แล้วก็ทำได้จริง นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการแบ่งงานซอยงานออกเป็นงานย่อยๆ แล้วก็คอยอัปเดตงานกันตลอดอย่างน้อยก็ทุกครึ่งชั่วโมง หรือว่าในระหว่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยติดปัญหาอะไรในระหว่างทางเนี่ยก็จะมีการคุยกันแชร์กันตลอดเวลา เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเลยที่ทำให้โครงการของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้เลยก็คือการสื่อสารกันภายในทีมด้วยอะค่ะ ค่ะ
และสุดท้ายนี้นะครับ ทางทีม Panda อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนพนักงาน NT บ้างครับ เริ่มที่ใครก่อนดี
เอ่อเดี๋ยวเริ่มที่ไหนก่อนก็ได้ค่ะ ก็โครงการนี้เป็นโครงการที่น่าสนใจนะคะ เป็นการนำอะไรต่างๆที่เราได้ทำงานเนาะมาประยุกต์ใช้ แล้วก็สร้างสรรค์กับผลงานค่ะ ก็ถ้าใครอยากท้าทายชีวิตเนาะหรือว่าอยากจะลองพิสูจน์ตัวเองว่าสามารถทำทำงานร่วมกับคนอื่น หรือว่าทำในระยะเวลาที่จำกัดได้หรือไม่ก็ลองเข้าร่วมโครงการนี้ดูค่ะ
ค่ะก็อยากฝากถึงเพื่อนๆพนักงานค่ะคนไหนที่ไม่ได้ทำงานสาย Data นะคะก็อยากให้มาลองเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆไปด้วยกันค่ะไม่แน่ว่าเราอาจจะชอบสาย Data ขึ้นมาก็ได้ค่ะหรือว่าคนที่ทำงานสาย Data อยู่แล้วค่ะก็อยากให้มาลองแชร์ประสบการณ์แล้วก็เทคโนโลยีร่วมกันค่ะมาคุยมาแลกเปลี่ยนกันนะคะเพราะว่าอย่างเราเองเราเข้าโครงการนี้ค่ะเราก็ได้ความรู้ใหม่ๆกลับไปเยอะเลยค่ะ
ครับก็อยากฝากเอ่อถึงเรื่องการพัฒนาตัวเองนะครับก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆพนักงานทุกคนนะครับว่าอ่าอย่าหมดไฟในการพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็อยากให้เปิดใจยอมรับเทคโนโลยีแล้วก็เครื่องมือใหม่ๆที่จะมาช่วยเราอ่าในการทำงานของเราในอนาคตนะครับก็ อ่าแน่นอนแหละว่าช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากแล้วก็น่ากลัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราได้ศึกษาและทดลองใช้มันจริงๆเนี่ย เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยมันน่าจะช่วยเราในการทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นสะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ
สำหรับออฟนะคะก็หวังว่าโครงการนี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นให้พวกเราชาว NT นะคะเอ่อเรียนรู้สร้างสรรค์แล้วก็ช่วยกันพัฒนาองค์กรต่อไปค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมองเราและ สิบเอ็ด ทีมนะครับที่เข้าร่วมโครงการนี้ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตนวัตกรรมใหม่ๆให้องค์กรของเรานะครับและความสำเร็จในวันนี้ของทีมของเราเนี่ยไม่ได้เกิดมาจากแค่เฉพาะ ห้า คนนะครับแต่เราก็ยังอยากจะขอขอบคุณทางสถาบันวิชาการที่มอบเวทีนี้ให้ขอบคุณทางฝ่ายพี่ๆน้องๆและส่วนนะครับขอบคุณทีมงานทุกคนและผู้ชมที่ให้กำลังใจวันที่เราพิชชิ่งวันสุดท้ายด้วยครับขอบคุณมากครับ
และนี่คือทีม Panda นะครับ บุคลากรคุณภาพจากธุรกิจคลาวด์และ Big Data ครับ ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามรายการ NT Cafe ของเราผ่าน สี่ ช่องทางนะครับ Facebook NT Intranet ไลน์ YouTube NT Cafe และอย่าลืมติดตามรายการของเราใน อี พี ถัดไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ